กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อครับ พรรคก้าวไกล มาในฐานะสมาชิกรัฐสภา ครับผมมีประเด็นครับมีสไลด์ด้วยครับขอท่าน ไว้แล้วครับขออนุญาตโปรดนำสไลด์ด้วยครับ ผมมีสไลด์ในเรื่องของประเด็นที่จะพูดถึงสิ่งแรกนะครับท่านประธานครับฝากเรียนไปถึงท่านพระท่านรองนายกรัฐมนตรีครับ เรื่องหลักการเนี่ยครับสิ่งแรกในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เขียนหลักการ ให้มีกฎหมายว่าด้วยการออกเสียงประชามติเท่านั้นเลยเหรอครับ ผม ไม่เห็นด้วยนะครับผมเติมคำว่าต้องอย่างทั่วถึงครับท่านประธานครับแล้วผมก็มีอยู่4ประเด็น4ประเด็นใหญ่ๆครับ ขอสไลด์ด้วยครับ ในเนื้อหา4ประเด็นใหญ่ๆเนี่ยของผมก็คือเรื่อง1ผลพวงของการทำประชามติครั้งที่แล้วมีการปกปิด ปิดหูปิดตาครับท่านประธานอันที่2คือในบทบัญญัติทั้ง66มาตรานี้นะครับที่ปรากฏในหลักการนั้นไม่ครอบคลุมในการใช้อันที่3คือการรณรงค์ ของประชาชนผู้มีสิทธิ์และรักประชาธิปไตย ต้องทำได้ครับท่านประธาน รวมตลอดการประกาศผลประชามติต้องโปร่งใสด้วยครับท่านประธาน4ครับในร่างนี้มุ่งที่จะควบคุมและลงโทษประชาชนครับท่านประธานประชนในความผิดต่างๆแต่ไม่ครบถ้วนนะครับไม่ใช่ประชาชนไม่ครบถ้วนครับ ผู้จัดการเลือกตั้ง นะครับ ต้องให้ถึงด้วยครับ ขอสไลด์ต่อไปครับ ในเรื่องผลพวงครับท่านประธานครับของการทำประชามตินั้น แน่นอนครับว่าปิดหูปิดตาครับขณะที่ประชาชนคนไทยเขาตาสว่างนะครับท่านประธานครับ โดยเฉพาะ ที่บอกว่ารับไปพังๆก่อนนะครับปัจจุบันนี้ผ่านมา3ปีกว่าแล้วท่านประธานครับระเบิดที่มันห้อยท้ายครับท่านของรัฐธรรมนูญฉบับ60ในบทเฉพาะกาลนั้นมันซุกความฉ้อฉลไว้ครับท่านประธานครับมากมายครับเช่นสาระข้อความสำคัญที่ประชาชนควรจะต้องเข้าใจ ในมาตรา272ในมาตรา279ก็ไม่เคยอธิบายในตอนนั้น ใช้ภาษาประชาชนไม่เป็นครับท่านประธานเพียงแต่รับไปก่อนรับไปก่อน และค่อยแก้ไขครับ ในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ควรจะต้องทำ เขาเรียกทำความเข้าใจคำว่าภาษาที่ประชาชนเข้าใจอย่างครบถ้วนนะครับท่านประธานโปรดอย่าทำอย่างที่เช่นเคยทำมานะครับรัฐบาลต้องรับทราบนะครับอย่าเอาสแลบรอมาปิดปาก ครับในอันที่สองครับประเด็นที่สองคือเรื่องของบทบัญญัติใน56มาตรานี้ผมบอกเลยว่าในการทำประชามติครับท่านประธาน สำคัญที่สำคัญที่สุดคือ การทำประชามติต้องอะไรครับต้องอย่างทั่วถึง นะครับอย่างทั่วถึงแล้ว ใช้ในพระราชบัญญัติอื่นๆในกฎหมายท้องถิ่นก็ได้นะครับให้ครอบคลุมทุกมิติครับท่านประธาน ชัดเจนไม่คลุมเครือ เน้นนะครับเน้นสำคัญครับใน การไม่ครอบคลุมการใช้นี่คือกฎหมายนี้นะครับต้องเป็นกฎหมายสนับสนุน อำนวยความสะดวกให้ประชาชน มาใช้ครับไม่ใช่แบบนี้ครับแบบนี้ที่เห็นอยู่ในภาพนี้ครับนี่คือเกิด New Normal ครับท่านประธานครับที่เกิดขึ้นในการรับการชุมนุม ที่เป็นปัจจุบันนี่คือระเบิดที่มันห้อยท้าย รัฐธรรมนูญฉบับเก่ามา ที่เราใช้อยู่เนี่ยครับ ที่ไม่แก้เนี่ยครับ งั้นในปีถัดๆไปเนี่ยครับสิ่งที่เป็น slap law ในช่วงนั้นก็คือกฎอัยการศึก นะครับปัจจุบันนี้ก็คือพรก.บริหารราชการฉุกเฉินครับท่านประธานถ้ายังเป็น slap law จะปิดปากเรื่องการชุมนุมเรื่องการเคลื่อนไหวเพื่อไม่ให้ผู้คนออกมาใช้สิทธิ์ นะครับ ต้องถูกปกปิดครับ3ครับท่านประธานครับ โดยเฉพาะเรื่องของ ถัดไปครับขอสไลด์ถัดไปครับ จะเห็นว่านะครับ สิทธิเสรีภาพของประชาชนขอก่อนนี้ครับก่อนนี้ครับ มีก่อนนี้ขอกลับไปสไลด์ครับ ขอ3เลยครับครับถัดมาครับ จะเห็นว่าในเรื่องของการรณรงค์นะครับประชาชนต้องทำได้ครับ เลื่อนมาเลยครับ ทำการประกาศผลนะครับต้องให้เห็นตลอดเวลาครับท่านประธานครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้อำนาจนะครับใน เดิมนั้นบอกเลยนะว่าผู้คนที่มารับคะแนนเลือกตั้งนะครับ ก็บอกเลยว่าทั้ง16เสียงใน ครั้งที่แล้วเนี่ยครับจะดูคะแนนครับขอสไลด์ถัดไปครับของผม นะฮะ จะเห็นว่าในคะแนนเสียงที่29ล้านเสียงของปีคราวที่แล้วนะครับจะเห็นเลยครับ16ล้านที่ท่านอ้างอิงนักหนานะครับถ้าดูตัวเลขการประเมินนะครับ ท่านไม่โปร่งใสในการ ออกเสียงประชามติ ท่านบอกว่า ห้ามนู้นห้ามนี้เพราะใช้กฎอัยการศึกจะเห็นไหมครับคะแนนมันจะบอกว่าสิ่งที่หายไปคือ 1.9 ล้าน ถ้าในประเด็นที่2นั่นคือ 1.7 ล้านที่หายไป คะแนนมันหายไปไหนครับเพราะว่าบัตรเสียครับท่านประธาน นะครับคนไม่เข้าใจนะครับผมว่า16 ล้านเนี่ยขณะนี้ครับคนเกิดใหม่ครับท่านประธาน 970,000 ครับ แล้วก็คนตายปีละ 900,000 190,000 จะเหลือเท่าไหร่ครับประมาณ 700,000 ครับ 4-5 ปีถัดมาเป็นเงินเป็นคนเท่าไหร่ครับนั่นแหละครับคนกลุ่มใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นมาจากอายุ 18 23 ครับจะมาลงเลือกประชามติเสียงครั้งต่อไปถ้ายังทำไม่ทั่วถึงครับท่านประธาน นั่นคือสาระสำคัญอันหนึ่งครับถัดไปครับท่าน 4ครับ โดยเฉพาะในร่างนี้นะครับ มุ่งที่จะควบคุมและลงโทษประชาชนในทุกมาตราเลยครับจะเห็นเลยครับไม่ว่ามาตราที่ปรากฏนะครับ ในการใช้กฎหมายซึ่งจะต้องคำนึงถึงสิทธิของประชาชนครับท่านกกต.ต้องสุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรมจากอะไรครับจาก ธรรมนูญรัฐธรรมนูญปี 60 ครับมาตรา 41 วงเล็บ 1 พูดถึงเรื่องสิทธิมาตรา 34 วรรค 1 วรรค 2 พูดถึงเสรีภาพการแสดงความคิดเห็น การพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณาแล้วก็วรรค 2 ยังพูดถึงเสรีภาพทางวิชาการที่จะพูดหรือแก้ไข นะที่อภิปรายในเนื้อหาได้นี่คือสิ่งที่จะต้องรับรู้รับทราบครับและจะต้องให้เกิดขึ้นในเรื่องของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับขอนิดเดียวครับ1 นาทีครับท่านประธาน ในประเด็นดังกล่าวนี้ครับโดยเฉพาะอำนาจของกกต.ครับ ในอำนาจของกกต.ตามรัฐธรรมนูญนะครับ224ครับที่ให้อำนาจไว้ว่าต้องกระทำโดย สุจริตครับเห็นไหมฮะ โปร่งใสและเที่ยงธรรมในร่างนี้ครับไม่มีบทลงโทษคณะกรรมการเลือกตั้งเลยนะครับทั้งที่ ของฉบับเก่าปี 59เนี่ยมีครับและต้องลงโทษเป็น2 เท่านะครับ จึงให้เห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เน้นที่จะลงโทษประชาชนแต่ไม่ลงโทษกกต.กกต.กับคณะต้องถูกลงโทษครับเพราะรัฐธรรมนูญ ให้หน้าที่ไว้แต่ร่างพระราชบัญญัติแห่งนี้ไม่ปรากฏการลงโทษของเจ้าหน้าที่ผู้จัด ในเชิงนโยบายและมติที่จะออกมาควบคุมการประชาออกเสียงสรุปครับท่านประธานครับ ใบสุดท้ายครับ ต้องเป็นกฎหมายที่สนับสนุนอำนวยความสะดวกครับท่านประธานให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ในการออกเสียงให้มากๆรัฐบาลต้องสื่อสารทุกมาตราครับท่านประธาน ให้เข้าใจใช้ในการใช้ภาษาทางกฎหมายให้เป็นภาษา ที่ชาวบ้านเรียนรู้ รับรู้ได้ง่าย อย่าเพียงแต่บอกว่าไม่รู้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 รับไปก่อนรับไปก่อนเท่านั้นครับ เช่นที่ผ่านมาห้ามใช้กฎหมายปิดปากครับที่เรียกว่า SLAPP law คือมีกฎอัยการศึกมีพรกฉุกเฉินมาบังคับใช้ในห่วงของการออกประชามติและร่างนี้ต้องโปร่งใสกำหนดสิทธิของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงให้มากที่สุดครับท่านประธาน ให้ใช้ได้อย่างหลากหลายและเป็นสากลและทั่วถึงครับท่านประธานคณะกรรมการเลือกตั้งหากผิดพลาดทุจริตต้องถูกลงโทษเป็น2 เท่าครับท่านประธาน และในร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวนี้66 มาตราผมพร้อมที่จะ ขอเสนอคำแก้ไขครับ11 มาตราครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับ